นี่นะคะคันซาฟารีดับเพลิงนะคะ เก่านอกเลยนะคะ สวยๆนี่ เปลี่ยนฟรีล็อกมาใหม่ๆด้วยฟรีล็อกแท้เลย ส่งกาญจนบุรีนะคะ
อันนี้รีวิวจะลงขายเหรอ
ขายแล้วจ้ะไม่ใช่จะลง
ขายแล้ว
ใช่ ส่งไปการโอนเรียบร้อย ขอที่อยู่เรียบร้อยทามากา
อ้าว
ทำไม
พ่อเบิกฟรีล็อกมาใหม่พ่อจะใส่รถตัวเอง
ใส่ทำไมอะใส่ข้างไหนอีก
พ่อจะวางบิ๊กเอ็มนู่นพ่อจะทำรถดำไง รถดำดินอ่ะ
ขายแล้ว ไม่ต้องวาง ไปหาอื่นๆนุ่นคันอีกเยอะ
นี่ไงก็พ่อจับมาจับคู่ไว้กับข้างหลังปาเจโร่นี่ไง
ก็ขายแล้วค่ะ โอนแล้ว
อ้าวแล้วกูจะอะไรใส่วะเนี่ย
ไม่รู้ ลูกค้าโอนแล้ว นี่นะคะกระโหลกสวยๆเลย
จ่ายตังค์กันด้วย
โอ้ยก็โอนแล้วก็คือจ่ายตังค์แล้ว ฟังภาษามนุษย์ออกบอหืมกระโหลกสวยๆนี่ไง
แล้วจะต้องเอาอันที่เขาจะต้องทำไว้เนี่ยจะต้องเอาให้ได้เลย
อืม
ผ้าเบรกก็หนาดูดิ
อืม
จานเบรกก็หนาผ้าเบรกก็หนา
ใช่ฟรีล็อกก็ใหม่
กระโหลกก็ใสๆเลยดูดิเนี่ยกระโหลกสวยๆใสๆนี่นะ
อืม
เนี่ย
อือฮึ
กระโหลกใสๆเลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
โอ้โห
ทำไม
เฟืองแปดสามเจ็ดอีก
อืม
ฟรีล็อกมือบิดแท้อีก
เก่านอกด้วย ฟรีล็อกใหม่ด้วย เบิกใหม่ด้วย
ดูดูดูมือกระโหลกข้างนี้มาดูกระโหลกข้างนี้ดูดู
ไหนละมือบัง
โอ้โห
ใสๆอ่ะ
พ่ออุตส่าห์หมกดองไว้ตั้งนานอุตส่าห์ซ่อนไว้ตั้งขุดออกมาขายซะงั้น
อืม
เอ้ยงั้นเอาตังค์มาเลยเดี๋ยวไปซื้อใหม่เอาตังค์มาเลยไม่มีของก็ด้วยหายากก็ด้วยรุ่นนี้ดับเพลิงเนี่ยปกติดับเพลิงมานะมันจะเป็นฝาตาย
อืม
ฝาตายสีแดงเป็นฝาปิดตรงนี้สีแดง
อือฮึ
ผมอุตส่าห์พ่นสีอำพรางไว้ไม่ให้มันรู้กัน
พางเหรอเนี่ย
เออพราง
พางเนี่ยนะสีฟ้า
ก็ให้มันอยู่ในกองให้คนไม่รู้ไง
เหล่าไหนเขาพางสีฟ้า
โอ้โหแล้วนี่จับไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผ้าเบรกก็หนา
อืม
จานเบรกก็หนา
อือฮึ
โอ้โหดุมก็สวยลูกปืนก็ดี
อือฮึ
คาลิปเปอร์ใหม่กิ๊ก
อือฮึขายแล้วจ้า บี เอ็ก ก็มีนะ บี เอ็กแปดศูนย์
วี เอ็กซ์ไม่รักอ่ะใจไม่รัก วี เอ็กซ์ อ่ะ
บี เอ็ก แปดศูนย์ไหมล่ะ ไปใส่ไหมล่ะ
อืม ไม่เอาอ่ะมันจะเอาซาฟารี
ไหนอะมีอีกแอะมีแอบอีกก็ไม่บอกอีก เดี๋ยวไปขายอีก
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวแม่งขายหมดอ่ะไม่เหลือแล้ว
ไปแอบดูที่ไหนมาซาฟารี
เนี่ยวี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้านี่ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้านี่บอกใครไม่ได้นะ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้านี่คือตัวห้ารูไง
หืม
ถ้ารู้นี่คือกระเด็นน่ะ
อืม
หนึ่งร้อยห้ามันจะกว้างกว่าแปดสิบหน่อยนึง
อืม
เป็นคานแข็งแล้วไปบอกเขาอีกไงไปบอกเขาอีก
อืมรู้ละ
หมด
เดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปดู
ไม่ได้ไม่ได้ เก็บไปเล่นเองไม่เอา
ขายก่อนจะเอาตังค์ ตอนนี้ iPhone
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
iPhone สิบเจ็ด Pro Max เพิ่งออก
โอ้โหจะซื้อ iPhone อีกแล้ว
อืม
ขายคานชุดหนึ่งก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
ได้ค่าในหน้านิดเดียวเองต้องขายเยอะๆ
อ่าขายไปขายไปขายไปเดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่
โอเค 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 โอเค
นู่นนู่นนู่นส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
อืม
นี่นี่นี่เตรียมส่งนู่นอีก
อืม
เออของชุดนี้ก็ชุดนี้ขายยังชุดนี้
เจ๊ชุดนี้ขายไหม
ขายค่ะ
ขาย
ชุดนี้ขายอีก
ขายหมดอ่ะ
ขายค่ะ ซื้อเลยค่ะ
ขายอีกชุดนี้อีแต่นี่ใช่ไหม
อืม อืม
ชุดต่ออีแตนเลยค่ะ
หมื่นห้าห้าร้อยมีกระปุกไง
อืม มีกระปุก มีเพากลาง มีคันชักคันส่ง
โอ้โหขายกันให้ฉ่ำเลยขายกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยขาย
เอาไปต่อได้เลยนะคะ
อือหือ
กัน ไม่เก็บไว้ให้คนอื่นเขาขายกันบ้างเลยไง
ตัดใจด้วยนะชุดนั้นอะ
จะขายอยู่ร้านเดียวเนี่ยจะไม่ให้คนอื่นขายเลยเหรอ
เดี๋ยวคนอื่นมิจฉาชีพไม่ต้องไปขายหรอก
อืม มิจฉาชีพแม่งเยอะจัดช่วงนี้ปวดหัวเลย
โอเคนะ
ของมีจริงอันนี้ของมีจริง
อือฮึ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีนะ
อือฮึ
อืม
โอเค